สวัสดีค่ะ พลอยพนิตาแอปยิ้มกับรายการ Net Zero X ค่ะ รายการที่จะมาอัปเดตนวัตกรรมต่างๆ ที่ช่วยลดโลกร้อน และการเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อก้าวเข้าสู่ยุค Net Zero ค่ะ สำหรับ อี พี นี้ค่ะพลอยจะมาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นหนึ่งค่ะ ที่สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยอาคารในต่างประเทศที่เริ่มมีการออกแบบให้เป็น Net Zero Building เนี่ยทำไมเขาถึงใช้ไม้เป็นหลัก เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ หลายปีหลังมานี้ค่ะที่ต่างประเทศเนี่ยจะมีการใช้ไม้เป็นโครงสร้างหลักของงานก่อสร้างค่ะ เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้ได้น้อยที่สุด เมื่อเทียบกับการใช้ปูนซีเมนต์เป็นหลักนะคะเพราะว่าคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกปล่อยออกมาระหว่างการผลิตปูนซีเมนต์เนี่ยมีประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จากการเผาไหม้เชื้อเพลิงของฟอสซิลในขั้นตอนการผลิตนะคะแล้วก็ยังมีอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยมาจากปฏิกิริยาทางเคมีที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในระหว่างการผสมคอนกรีตค่ะ และนอกจากนั้นค่ะซีเมนต์เนี่ยยังเป็นวัสดุที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะของปริมาณก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดเลยที่ถูกปล่อยออกมาสู่ชั้นบรรยากาศของโลกด้วยค่ะ เมื่อดูในสัดส่วนของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วเนี่ย part ของอุตสาหกรรมการก่อสร้างมีการปล่อยสูงถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของการปล่อยจากอุตสาหกรรมทั้งหมดด้วย ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆเลย ทีนี้พลอยขอขยายความของคำศัพท์สามตัวนี้ค่ะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจกันก่อนว่าคืออะไร เพราะว่าหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวพลอยจะใช้ศัพท์เหล่านี้ค่ะ ในการเล่าให้เห็นภาพมากขึ้นค่ะคำศัพท์ตัวแรกค่ะคือคำว่า Operation Carbon ค่ะ คำนี้นะคะจะหมายถึงปริมาณคาร์บอนที่เกิดจากการทำกิจกรรมต่างๆที่ใช้พลังงานในอาคารค่ะ เรียกว่าทุกการใช้พลังงานภายในอาคารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังงานไฟฟ้าจากอุปกรณ์ การใช้พลังงานของแอร์หรือแม้แต่การใช้พลังงานน้ำในห้องน้ำก็ตามเนี่ยทุกๆกิจกรรมต่างๆ เราจะเรียกว่า Operation Carbon ค่ะคำศัพท์ที่สองค่ะคือคำว่า Embodied Energy ค่ะ Embodied Energy นะคะคือพลังงานสะสมตั้งแต่กระบวนการผลิตวัสดุไปจนถึงการขนส่งวัสดุนั้นๆจนใช้ในการก่อสร้างเป็นอาคารค่ะ และคำศัพท์ตัวนี้นะคะก็จะไปเชื่อมต่อกับคำว่า Embodied Carbon ค่ะ คำนี้เนี่ยจะหมายถึงคาร์บอนที่มาจากวัสดุก่อสร้างและช่วงการก่อสร้างอาคารค่ะ ย้อนกลับมาสักนิดนึงค่ะ ตามที่เล่าไปว่าอุตสาหกรรมการก่อสร้างเนี่ยมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของการปล่อยจากอุตสาหกรรมทั้งหมดเลย และจาก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้ล่ะค่ะที่เทียบดูแล้วพบว่าเป็นคาร์บอนที่มาจาก Operation Carbon คิดเป็น ยี่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และคาร์บอนจากวัสดุก่อสร้างที่เป็น Embodied Carbon เนี่ยคิดเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่ก็เท่ากับว่าแค่เราเข้าไปอยู่ในอาคารสักที่หนึ่งเปิดไฟใช้แอร์หรือว่าใช้คอมทำงานเนี่ยก็สามารถสร้างคาร์บอนออกมาได้แล้ว ไหนจะโครงการอสังหาริมทรัพย์ต่างๆค่ะที่มีการสร้างอาคารขึ้นมาในทุกๆปีเลย ยังไงก็ตามค่ะทุกอย่างล้วนเกิดเป็นคาร์บอนทั้งสิ้นเลย แล้วก็เพราะว่าวัสดุดั้งเดิมอย่างซีเมนต์เนี่ยยังคงเป็น raw material นะคะที่ต้องใช้ก่อสร้างสถาปนิกแล้วก็นักออกแบบหลายคนค่ะจึงเปลี่ยนมาใช้วัสดุอื่นเพื่อช่วยลดการปล่อยคาร์บอนค่ะ และด้วยเหตุนี้เองค่ะไม้เนี่ยจึงกลายมาเป็นที่นิยมสำหรับการก่อสร้างอาคารใน Net Zero ค่ะ เพราะว่าไม้เนี่ยเป็นวัสดุจากธรรมชาติเนาะสามารถปลูกทดแทนแล้วก็นำกลับไปใช้งานได้อยู่เรื่อยๆเลย ทั้งยังนำไปใช้งานได้ทันทีด้วยไม่มีขั้นตอนการแปรรูปที่มากนักค่ะ จะไปทางการเตรียมสภาพพื้นผิวของวัสดุให้พร้อมใช้งานมากกว่าค่ะ โดยไม่ต้องผ่านขั้นตอนหลายกระบวนการเหมือนกับซีเมนต์นะคะ เพื่อนำเศษแร่ธาตุต่างๆเนี่ยมาผลิตเป็นปูนซีเมนต์ค่ะทำให้ค่า Embodied Carbon ของไม้เนี่ยมีต่ำกว่ามากค่ะ เมื่อเทียบกับซีเมนต์นะคะ แล้วไม้จะต่อยอดสร้างเป็นอาคารได้น่าตื่นตาขนาดไหน วันนี้พลอยมีเคสงานออกแบบมาแชร์กับเพื่อนๆกันค่ะ โปรเจกต์แรกที่จะแชร์ให้ฟังนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งจากเมืองเมตซ์ค่ะ ประเทศฝรั่งเศส เป็นพิพิธภัณฑ์เซ็นเตอร์ปงปิดูค่ะ ด้วยรูปทรงของอาคารที่มีภาพลักษณ์ร่วมสมัย มีความยิ่งใหญ่ตระการตา และมีการเลือกใช้ไม้ลามิเนตค่ะ นำมาสานเป็นลักษณะแปดเหลี่ยมเพื่อรองรับกับฟอร์มที่โค้งเว้าเป็นคลื่นๆนะคะ ด้วยลักษณะของเส้นสายที่สานไขว้กัน ทำให้โครงสร้างไม้เนี่ยสามารถดัดโค้งได้สร้างความสวยงามแบบพริ้วไหว แต่ก็ยังสามารถรับน้ำหนักของโครงสร้างอื่นๆได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ นอกจากนั้นค่ะ ตัวหลังคานี้เนี่ยยังถูกห่อหุ้มด้วยวัสดุไฟเบอร์กลาสที่มีคุณสมบัติโปร่งแสงค่ะ แล้วก็เคลือบด้วยสารเทฟลอน ทำให้หลังคาเนี่ยมีความทนทานต่ออุณหภูมิทั้งร้อนแล้วก็เย็นเลย ที่สำคัญสามารถช่วยป้องกันแสง ยู วี ลดความร้อนเข้าสู่ภายในอาคารได้ด้วยค่ะ เรียกว่าตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของความสวยงาม และก็ประโยชน์ใช้สอยอีกทั้งยังรักโลกด้วยค่ะ ต่อกันที่อาคารสำนักงานกันบ้างค่ะ กับโปรเจกต์ที่สองนะสำนักงานใหญ่ของแบรนด์ผู้ผลิตนาฬิกาดังอย่าง Swatch ค่ะ ที่ตั้งอยู่ในเมืองบิลประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ด้วยรูปทรงแปลกตาที่มีการใช้ไม้สนลายกริดตั้งวางไปตามสรีระของโครงสร้างเรียงต่อๆกันเป็น pattern นะคะ เพื่อให้โครงสร้างไม้เนี่ยมีความแข็งแรงมั่นคง และก็เกิดเป็นความสวยงามในเวลาเดียวกันด้วย ซึ่งความน่าสนใจของอาคารนี้ค่ะ อยู่บริเวณด้านบนหลังคาค่ะ ที่จะมีการสลับระหว่าง สาม วัสดุด้วยกันประกอบไปด้วยกระจก ฟาสาดลายไม้ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ค่ะ เป็นการนำเทคโนโลยีที่ช่วยประหยัดพลังงานเนี่ยมาผนวกเข้าด้วยกันค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานได้อย่างลงตัวเลยสวยงามแล้วก็รักโลกมากๆค่ะ และนี่คือ สอง เคสตัวอย่างของการนำไม้มาใช้ออกแบบอาคารค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่ง inspire ให้กับอาคารประหยัดพลังงานในบ้านเราค่ะ หรือ Net Zero Building ค่ะ แต่ว่าถ้าพูดถึงวัสดุไม้แล้ว แล้วก็ไม้ที่เหมาะในการสร้างอาคารในไทยคงหนีไม่พ้นไม้ไผ่ค่ะไม้ไผ่ที่เราเห็นมาแต่หลายยุคหลายสมัยเนี่ยถูกนำมาใช้ในการออกแบบอย่างกว้างขวางเลย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเฟอร์นิเจอร์ เป็นอุปกรณ์ทางการเกษตร หรือว่าจะสร้างบ้านก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ แล้วไม้ไผ่เนี่ยจัดเป็นวัสดุท้องถิ่นที่โตเร็วมาก สามารถหมุนเวียนมาใช้ได้ไวค่ะ แถมยังมีค่า Embodied Energy ที่ต่ำมากๆด้วย ขั้นตอนการแปรรูปของไม้ไผ่ค่ะ แทบจะไม่ใช้การเผาไหม้เลยค่ะ โดยเฉพาะกับนวัตกรรมไผ่ไร้มอดของ Thailand Bamboo ค่ะ ปัจจุบันค่ะไม้ไผ่ถูกนำมาใช้ทำเป็นอาคารที่อยู่อาศัยอย่างแพร่หลายมากขึ้นนะคะ หรือว่าถูกใช้ในการทำธุรกิจที่พัก หรือร้านอาหารก็มีให้เห็นอยู่มากมายเลยในปัจจุบันนี้ค่ะ ด้วยความที่เป็นวัสดุที่มีความเป็นธรรมชาติสูง มีคุณสมบัติที่แข็งแรงทนทาน ยืดหยุ่นสูง ทำให้เป็นที่นิยมค่ะ นำมาทำเป็นวัสดุปูพื้น วัสดุปูผนัง หรือว่าจะออกแบบเป็นประตูหน้าต่างก็ทำได้เช่นกันค่ะ แม้กระทั่งทำเป็นโครงสร้างหลังคาไม้ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ แต่ไม้กับมอดค่ะก็ยังคงเป็นของคู่กันค่ะทำให้ Thailand Bamboo เนี่ยได้คิดค้นนวัตกรรมที่จะป้องกันศัตรูไม้ไผ่อย่างตัวมอดเนี่ยให้กันมอดได้มากที่สุดค่ะ ปลอดภัยกับผู้ใช้งานมากที่สุด แล้วก็วิธีการทันสมัยที่สุดค่ะ โดยการใช้วิธีค่ะการอัดน้ำยาเข้าสู่เนื้อไม้ไผ่โดยตรงค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาจะมีระบบแท้งอัดน้ำยาที่ปลอดมอดจากประสบการณ์ด้านไม้ไผ่มากกว่า ยี่สิบห้า ปีค่ะ ที่ทาง Thailand Bamboo เนี่ยเป็นผู้คิดค้นนวัตกรรมนี้เป็นรายแรกของประเทศไทยเลย และไม้ไผ่ของเขาค่ะยังผ่านมาตรฐาน วี โอ ซี การันตีว่าผ่านการทดสอบสารระเหยที่ตกค้างในลำไผ่ว่าปลอดภัยค่ะ ไม่มีสารเคมีตกค้างที่เป็นอันตรายอย่างแน่นอนค่ะ และรวมถึง certificate ที่สำคัญอื่นๆค่ะ ถ้าใครกำลังมองหาวัสดุไม้ที่จะใช้ในการออกแบบอาคาร Net Zero เพราะมีมาตรฐานระดับสากลรองรับ พลอยบอกเลยว่าไม้ไผ่ที่ Thailand Bamboo เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ตอบโจทย์มากๆค่ะ เพราะแบรนด์นี้เขาทดสอบมาครบและทั้งในเรื่องของการทนไฟ การยืดหดตัว การรับแรงและมาตรฐานอื่นๆที่สามารถเอาไปสเปคงานโครงการได้เลยค่ะถ้าสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ Thailand Bamboo Facebook Thailand Bamboo ตามชื่อด้านล่างนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ รายการ Net Zero X ต้องขอลาไปก่อน สำหรับท่านไหนที่เพิ่งมาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง Innovator X ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่จะทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นค่ะ